สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวตัว Samsung Galaxy A สิบเจ็ด ห้า จี ครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับการทำมาหากินมาก ๆ ในยุคแบบนี้ครับ เครื่องแรงโหลดไวไลฟ์ลื่นครับ นี่คือสโลแกนของรุ่นนี้เลย เพราะรุ่นนี้ครับ ให้แรมมาถึงแปดกิก มีความแรงมีความลื่นครับ แล้วก็รองรับ ห้า จี ด้วยครับ สามารถไลฟ์สดได้อย่างลื่นไหลกันเลยทีเดียวนะครับ เหมาะมาก ๆ กับพ่อค้าแม่ค้าในยุคนี้ครับ ที่ค้าขายออนไลน์ เปิดตัวมาเป็นแบบ ห้า จี ครับ แล้วก็มีให้เลือก สอง ความจุ สอง ราคาครับ แรม แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ถ้าเป็นตัว แรม แปด ความจุ สองร้อยห้าสิบหก ครับ จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง เขาจะมีโปรโมชั่น ถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อตั้งแต่ช่วงเปิดตัววันนี้ครับ เขาจะแถมอะแดปเตอร์ให้ครับ ยี่สิบห้า วัตต์นี่แบบนี้ครับ แล้วก็แถมหูฟังสายมาให้ด้วยนี่นะ ของแถมทั้งหมดที่เขาแถมให้นะ มูลค่า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ อย่าลืมไปสั่งจองไปสั่งซื้อกันได้นะวันนี้เลย ของมีจำนวนจำกัดนะ ต้องรีบไปสั่งซื้อกันนะครับ สิ่งที่เขาอัปเกรดมาจากรุ่นก่อน ดีไซน์เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอนครับ รูปร่างหน้าตามีความสวยหรูมากๆครับ ดูสีสันของเขาเป็นสี signature ของเขาเลยครับ สีตัวนี้นะจะเป็นสีตัวเดียวกับ Samsung Galaxy Fold เจ็ด เลยครับ เป็นสีน้ำเงินเป็นสีประจำแบรนด์ของเขาเลยนะ การวางกล้องของเขาจะเป็น Linear Group Camera ครับ ก็คือจะมีความบางลงครับ จะไม่ได้หนาขึ้นมาเหมือนรุ่นก่อนๆ ความบางของเครื่องเดิมเนี่ยจะเป็น เจ็ดจุดเก้า ซึ่งตอนนี้จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม เบาลงจากรุ่นก่อนเนี่ย แปด กรัมนั่นเอง ฝาหลังเขาอัปเกรดมาให้เป็น Glass Fiber Reinforced Polymer ครับ เป็นกระจกที่ค่อนข้างแน่นหนามากครับ จะไม่เหมือนรุ่นก่อนนะ ตรงนี้เป็นกระจกที่โอ้โหดูพรีเมียมมากๆ รุ่นนี้ขอบด้านข้างเครื่องก็จะให้มาเป็นแบบ Key Island สองจุดศูนย์ เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ Samsung เนี่ยแทบจะทุกรุ่นจะเป็น Key Island ทั้งหมดแล้วครับ ช่องใส่ซิมครับ ตรงนี้จะเป็น Hybrid Slot ครับ ก็คือสามารถใส่ได้ สอง ซิม แต่ว่าช่องใส่ซิมช่องที่สองเนี่ยจะต้องเลือกระหว่าง Micro เอส ดี card หรือว่าใส่ซิมที่ สอง นั่นเอง ตัวนี้เขาก็รองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดอยู่ที่สองเทราไบต์เช่นเดียวกันครับ ระบบปฏิบัติการครับ ตัวนี้จะให้มาพร้อมกับ Android สิบห้า ครับ แล้วก็ครอบทับด้วย One ยู ไอ เจ็ด ครับ ซึ่งประสบการณ์การใช้งานของเขาเนี่ยดีมากๆเลยครับ ไม่ได้แพ้รุ่นเรือธงเลยนะ เรื่องของ Iconic Design ต่างๆ นานา รองรับเรื่องของการอัปเดตเวอร์ชัน Android ให้ถึง หก Generation กันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยให้อีก หก ปีเช่นเดียวกันครับ สามารถที่จะป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพได้ครับ ก็คือเราเข้าไปที่ Setting เข้าไปที่ Privacy นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีให้ติ๊กเปิดคำว่า Auto Blocker แล้วก็ติ๊กเปิดเท่านั้นเอง หรือแม้ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของมิจฉาชีพ เรื่องการโทรศัพท์ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะบล็อกเบอร์ได้ครับ เข้าไปที่รูปโทรศัพท์คอนะครับ แล้วก็มุมบนขวากดที่ Setting ครับ แล้วเราก็ติ๊กเปิดที่คำว่า Caller ไอ ดี and Spam Protection พอเรากดเปิดปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาถามว่า Block all spam and scam call เราก็ติ๊กยืนยันไป ติ๊กยอมรับ ติ๊ก allow ไปนะครับ รุ่นนี้รองรับในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการการรองอองน้ำรองอองฝุ่น กระจกหน้าจอ Corning Gorilla Glass Victus เลยครับ ตรงนี้ให้มาแข็งแรงมากครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอเขาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วครับ เป็น Super AMOLED ด้วย รองรับ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปมากๆครับ ในเรื่องของการเล่นโซเชียล อ่านเว็บไซต์ต่างๆนานานะครับ ตรงนี้ลื่นไหลไม่สะดุดตาครับ peak brightness สูงสุดของหน้าจอเขาจะอยู่ที่ แปดร้อย nits ครับ ซึ่งใช้ในที่ร่มได้ แต่ถ้าใช้ในที่กลางแจ้งที่แดดจะจัดแดดเที่ยงอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไหวครับ
จากที่ผมได้ลองในเรื่องของการดูหนังครับ หน้าจอตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ แสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แบตเตอรี่เนี่ยลดไป แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง อยู่ในเกณฑ์ที่อึดใช้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูหนังนะ ในเรื่องของการดูคอนเทนต์เสพคอนเทนต์ ในเรื่องของคุณภาพของหน้าจอเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยครับ ตรงนี้ให้ลำโพงมาเป็นลำโพงเดี่ยวครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงนี่ถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลย เสียงดีในระดับหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
และแน่นอนตรงนี้รองรับในเรื่องของ เอ ไอ ด้วยครับ ก็สามารถที่จะใช้เรื่องของ Gemini Live ได้ครับ เวลาเราใช้ Gemini Live ในการส่องของสิ่งของต่างๆนานา แล้วเราก็พูดคุยถามไปได้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรสามารถถาม Gemini Live ได้อย่าง Real Time เลย รองรับเรื่องของ Circle to Search ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะวงรูปภาพรูปนั้นๆ ในหน้าจอของเราได้ และของชิ้นนั้นคืออะไรเขาก็จะ search ข้อมูลมาให้ หรือมันจะเป็นการ Press Talk ต่างๆนานาคุยกับ Gemini นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เต็มระบบเลย เรื่องของ ห้าจี เนี่ย ผมก็ได้ลองทดสอบแล้วนะครับ speed ของการดาวน์โหลดหรืออัปโหลด ห้าจี ของผมจะเป็นแพ็กเกจแบบพันทับห้าร้อยครับ ดาวน์โหลดเนี่ยที่ผม test ครับ จะได้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า เมกครับ ส่วนอัปโหลดก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด เมกขึ้นอยู่กับพื้นที่ของคุณด้วย ผมอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะอับสัญญาณนิดหน่อย ชิป ซี พี ยู ตัวนี้จะให้มาเป็น Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ ครับ อยู่บนสถาปัตยกรรมที่ ห้า นาโนเมตรครับ ก็เป็นชิป Exynos ที่เด่นในเรื่องของการประมวลผล เอ ไอ ผมก็ได้ลอง test ผลคะแนนของ Geekbench หก ครับ คะแนน Single Core ครับ จะได้อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนน Multi Core จะได้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ แต่ถ้าเป็นคะแนน จี พี ยู จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ครับ ผมก็ทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมครับ อย่างเกม อาร์ โอ วี ครับ ปรับสูงรองรับ หกสิบ เฟรมครับ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่จะลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบหกจุดสี่ องศา เครื่องนี้สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลติดนิ้วดีครับ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ frame rate อาจจะ drop ๆลงไปบ้างหรืออยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ เฟรม แต่ก็จะไม่ได้ลดไปมากไปกว่านั้น แล้วก็อาจจะเป็นบางช่วงเท่านั้นเอง พับ จี ครับ ปรับกราฟิกได้ เอช ดี แล้วก็ frame rate เป็น High ครับ จะปรับได้สูงสุดเท่านี้เลยนะ โดยที่ตัวเกมอาจจะยังไม่ได้ Optimize เข้ากับตัว ซี พี ยู รุ่นนี้ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบห้า องศาก็ยังถือว่าคุมความร้อนได้ดีครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นการยิงการโยกเนี่ยอาจจะมีอาการหน่วงๆ ไม่ค่อยติดนิ้วบ้างด้วยที่อาจจะปรับกราฟิกได้ไม่ได้ลื่นไหลมากนะครับ Call of Duty ครับ ตรงนี้ปรับกราฟิกได้ สอง แบบครับ ปรับกราฟิก Low จะได้ frame rate Max ปรับกราฟิก High จะได้ frame rate Very High ก็ยังไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรได้สูงมากนะครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบหกจุดเจ็ด องศาครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เล่นเกมนี้ก็ถือว่ายังพอลื่นไหลแล้วก็ยังพอติดนิ้วได้บ้าง Asphalt Legends Unite ครับ ตรงนี้ปรับกราฟิกสุดทุกอย่างครับ แล้วก็รองรับที่ หกสิบ เฟรม หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดจุดแปด องศาครับ ก็ยังถือว่าคุมความร้อนได้ดีนะครับ ในขณะที่ปรับสุดด้วยแล้วก็เรื่องของการจัดการพลังงานที่ดีครับ เล่นเกมเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาก็ถือว่ายังทำได้ดี ลื่นไหลดีไม่มีสะดุดครับ Genshin Impact ครับ ปรับกราฟิก setting ของเขาจะเป็น lowest แล้วก็ปรับมาให้เป็น สามสิบ เฟรมครับ หนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นมาเป็น สามสิบเก้าจุดสอง องศาครับ ก็ถือว่าร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างกินในระดับหนึ่งครับ ถือว่ายังพอเล่นได้ลื่นไหลยาวนานอยู่ครับสำหรับชิป Exynos ตัวนี้ ตัวเกมอะเนาะอาจจะยังไม่ได้ Optimize เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอการอัปเดตต่อๆไป เรื่องของการถ่ายภาพกันบ้าง กล้องหน้าจะให้มาเป็น สิบสาม ล้าน เอฟ สองจุดศูนย์ ครับ กล้องหลังเนี่ยเลนส์หลักจะให้มา ห้าสิบ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ Ultra Wide ให้มา ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสอง Macro ให้มา สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ ครับ อัดวิดีโอจะอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นครับ ประสิทธิภาพในด้านของการถ่ายภาพกล้องหน้าครับ มีความสวยใสเป็นธรรมชาติออกโทนอุ่นๆ ตัดขอบละลายหลังทำได้ดีครับ สามารถนำไปถ่ายเที่ยวได้สบายๆนะ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใด แล้วก็ตัวแบบเอาไปถ่ายก็ค่อนข้างโอเค ถ่ายและสนุกดีครับ แสงน้อยเนี่ยอาจจะมีการ slow speed shutter ลงไปบ้างครับ อยู่ที่สภาพแสงนั้นๆด้วยครับ ถ้าแสงน้อยมากๆก็อยู่ประมาณ สอง วินาที แต่ถ้าแสงมากก็แทบจะไม่ slow speed shutter เลยนะ ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมีความคมในระดับหนึ่งครับ ไม่ได้แข็งจนเกินไป เฉลี่ยแสงได้ดีครับ สามารถนำไปใช้งานได้สบายๆครับ วิดีโอกล้องหน้า Full เอช ดี สามสิบ ครับ ก็จะมีอาการสั่นไหวต่อมือครับนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการสั่นมาให้ครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดการสั่นได้นะ detail เนี่ยอาจจะดูแข็งไปหน่อยครับ มีการอัด sharp ซอฟต์แวร์เข้าไปพอสมควรครับ ก็ถือว่าต้องใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยในการทำให้ภาพมีรายละเอียดขึ้นมา แสงน้อยเนี่ยก็สั่นไหวต่อมือเช่นเดียวกันครับนะ ไม่เหมาะการเดินถ่ายเลยครับ แล้วก็ภาพมีความแข็งนะ ผมว่า เหมาะกับการตั้งถ่ายมากกว่าครับ ภาพนิ่งกล้องหลังเลนส์หลักครับ ในที่ร่มเนี่ยโอ้ detail ออก soft อ่อนนุ่มเป็นธรรมชาติครับ แต่ว่าพอออกแสงแดดแรงๆเนี่ยภาพอาจจะมีความแข็งบ้างครับ detail ดีครับ เอช ดี อาร์ ก็เก็บได้ค่อนข้างดีนะทำได้ดีเลยครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าถ่ายออกมาได้สวยสมกับราคาครับ ultra wide ครับ white balance สีสันจะไม่เหมือนเลนส์หลักเลย มุมมองกว้างใช้ได้ครับ detail เนี่ยคมชัดดีนะ แต่ว่าขอบภาพเนี่ยจะมีอาการโค้งเบี้ยวอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เป็นปกติเลยของเลนส์ ultra wide ครับ Portrait Screen Tone สวย soft อ่อนนุ่มครับ ตัดขอบก็ทำได้ดี แต่ละลายหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้เนียนเท่าไหร่ครับ เป็นภาพตัดแปะไปหน่อยนะ ไม่ได้ไล่ความเบลอตามระยะจริงครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัวแบบแสง screen tone สวยใสใช้ได้เลยครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะ macro ครับใช้งานได้ดีเลยนะ detail สีสันเนี่ยใช้งานได้ครับ แต่ว่าเขาจะเป็นเลนส์ macro ที่เป็น fix focus เนาะตรงนี้ต้องขยับเข้าไปให้ได้ระยะโฟกัสของเขาครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าใช้เลนส์หลักถ่ายแล้วก็ซูมหรือว่า crop เข้าไปอ่ะอาจจะได้ภาพที่หวังผลได้มากกว่า Night Mode ครับ ถ่ายได้แต่เฉพาะเลนส์หลักด้วยนะ จะมีการ slow speed shutter ประมาณ สอง วินาทีครับ เก็บรายละเอียดแล้วก็สีสันได้ดีครับ บางภาพก็อาจจะดูแบนแล้วก็แข็งไปหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ วิดีโอครับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม มีความคมแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปครับ กันสั่นนิ่งครับ มีภาพย้วยเล็กน้อยเพราะเป็นการใช้กันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ แต่ถ้าเราต้องการตั้งถ่ายเฉยๆ นิ่งๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปปิดกันสั่น stabilize ได้ครับ โดยรวมสำหรับผมก็ถือว่าน่าพอใจนะ แสงน้อยมีภาพย้วยภาพซ้อนให้เห็นบ้างพอรับได้นะ เก็บรายละเอียดแสงสีสันอะไรได้ค่อนข้างดี เก็บความสว่างได้ดีครับวิดีโอ ultra wide ทำได้ดีนิ่ง มุมมองกว้าง วัดแสงวูบวาบให้มีให้เห็นบ้าง มีการอัด sharp เข้าไปทำให้มีความแข็งเล็กน้อยครับ แสงน้อยเนี่ยมี noise เยอะครับ แล้วก็detail จะออกแบบวุ้นๆเละๆด้วย ภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งตรงนี้จะเข้ามารบกวนภาพเวลาเราถ่ายวิดีโอ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยมองไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ ไม่เหมาะนะ แล้วก็ไม่แนะนำกับการนำไปถ่ายในที่แสงน้อยครับ
จากที่ผมได้ลองให้แฟนผมเนี่ยลองเอาไปไลฟ์สดดูครับ แน่นอนล่ะเออมันใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหลจริงครับ แล้วก็ความคมชัดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ เหมาะมากการนำไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้า ไลฟ์สดต่างๆนานาแบบพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะชอบกันครับ ในงบที่ย่อมเยาวขนาดนี้ครับโอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ ก็จากที่ได้ใช้งานถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างอึดดีครับ แล้วก็ใช้งานได้เต็มวันตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้ ส่วนในเรื่องของชาร์จก็ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ ก็ถือว่าไม่ได้เร็วอะไรมากนะ แต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปครับบลูทูธจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ครับ ส่วนในภาครับสัญญาณ Wi-Fi ครับ ตรงนี้จะให้มาเป็น Wi-Fi ห้า ครับ speed download ที่ผม test ได้จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า เมกครับ แต่ถ้าเป็นอัปโหลดจะอยู่ที่ สอง ร้อยยี่สิบสาม เมกครับ ก็เป็นปกติของใน rate มือถือราคานี้ครับ ในเรื่องของเสาสัญญาณดาวเทียมมีมาให้เช่นเดียวกันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ มี จี พี เอส ครับ มี Galileo มี GLONASS มี Beidou แล้วก็มี คิว แซด เอส เอส ครับ จากที่ผมได้ไปลองนำทางก็ถือว่าเฮ้ยนำทางที่ค่อนข้างนิ่งดีนะ เข้าขับเข้าไปในเมืองก็ไม่ได้มีอาการปิ้นไปปิ้นมา ถือว่ายังนิ่งแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ประมาณนี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตรงนี้เขาจะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมดสองสีครับ จะมีสี blue แล้วก็มีสี black ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยก็จะมีความแวววาวแบบนี้ ก็จะมีความหรูหราเลยนะ รุ่นนี้ทำมาดูดีมากๆ ย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งครับเขาจะมีวางจำหน่ายทั้งหมด สอง ความจุครับ ก็คือตัว แรม แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนอีกความจุหนึ่งจะเป็น แรม แปด ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดคุณสั่งซื้อวันนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นของแถมให้ครับ นั่นก็คือตัวหัวชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็หูฟังมูลค่า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ ก็คือโปรโมชั่นตั้งแต่วันเปิดตัวจนกว่าของจะหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็รีบๆกดสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมปักลิงก์ปักหมุดปักตะกร้าไว้ให้มุมฝั่งนี้นะ รีบๆหน่อยเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ประมาณนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ใครมีคำถามอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันไว้ที่ใต้คลิปได้ละกันสำหรับวันนี้ผมและ Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ